พาพี่น้องมาบรรยากาศนะครับผม คันเป็นสมัยเด็กน้อยพี่น้องไปไต่เขียดไต่กบกับพ่อนะครับ ฮ้องหลายแฮงครับ แต่ว่าฮ้องอยู่ในป่าพุ้นล่ะครับพี่น้องครับ แต่เสียงเขียดน้อยหลายแฮงพี่น้อง โอ้ น้ำจนหงครับพี่น้องครับ ในคันแทกะได้ยินแต่เสียงฮ้องครับพี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นโตครับ มื้อนี้ฝนตกแฮงครับพี่น้อง น้ำหงเลยครับผม คันเป็นสมัยก่อนนี่ก็ โอ้ บักหอยโข่งแล้วพี่น้อง ยามเช้านะครับ เกาะกันเต็มเลยครับผม ฮ้องหลายอีหลีนะครับพี่น้องครับ ฟ้าก็ฮ้องครึมๆ อยู่แล้วครับพี่น้อง เลยย่างออกมาเอาบรรยากาศซื่อๆ นี่นะครับ นี่แหละครับ พี่น้องอีสานบ้านเฮาก็จั่งซี้นะครับ หน้าฝนยามกลางคืนก็ออกไปไต่กบไต่เขียดนะครับ พี่น้องครับ หาอยู่หากินนะครับ อีสานนะครับผม น้ำหงอีหลีครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง พาพี่น้องมาฟังบรรยากาศเสียงกบเสียงเขียดนะครับ เสียงอึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ